เหรียญพัฒน์ยั่งยืน เป็นเหรียญยืนรุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์ เพชรสยาม ลงยาพื้นม่วง ลงยาจีวรส้ม สวยมากเลยองค์เนี้ย ข้างหลังเป็นครุฑ องค์นี้เพิ่งปลุกเสกเหรียญเทพยักษ์ เป็นเนื้ออโน น้ำหนักจะเบา ข้างหลังเป็นเสือหัวขาด เป็นยันเสือหัวขาด สวย เนื้อแปลกอยู่ น้ำหนักจะเบาหน่อย องค์นี้เหรียญใหม่ เศรษฐีชนะจน เป็นเนื้อปอกลูกปืน มีหลากสีเลย สวยมาก